สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับ ระบบ AGS Root Zone Watering System นะครับ นวัตกรรมการปลูกต้นไม้ การให้น้ำต้นไม้และปุ๋ยต้นไม้นะครับ วันนี้ก็อยู่กันที่ ตำบลวังม้า อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ครับ วันนี้มาร่วมโครงการกับ คณะเทคโนโลยีการเกษตรและ เทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ครับ โครงการ ยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง มหาวิทยาลัยครับ หรือ เรียกกันง่ายๆก็คือ U ทู T ครับ วันนี้ก็มาบรรยายนะครับ ให้ความรู้เกี่ยวกับ โครงการด้านการจัดการน้ำนะครับ ธนาคารน้ำใต้ดิน และก็ระบบ AGS Root Zone Watering System นะครับ ซึ่งก็ได้รับความสนใจนะครับจาก ผู้เข้าร่วมโครงการนะครับ พี่น้องประชาชนและก็ เกษตรกรในพื้นที่เป็นอย่างมากนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้กันนะครับ เกี่ยวกับการจัดทำ ระบบ AGS ให้กับต้นไม้นะครับ วันนี้ก็ มีการจัดทำระบบ AGS จากขวดพลาสติก ด้วยนะครับ สำหรับวัสดุอุปกรณ์ในการจัดทำนะครับ ระบบ AGS ก็ จะ ไม่มีอะไรยุ่งยากมากนะครับ หนึ่งก็คือหินเกล็ดครับ สอง ท่อ พี วี ซี นะครับ สาม ผ้าตาข่าย สี่ สายรัดหนวดกุ้งนะครับ ห้า เลื่อยตัดเหล็กนะครับ สว่านไฟฟ้า แล้วก็กรรไกรครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ ตัดท่อ พี วี ซี นะครับ ความยาว ประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตรครับ แล้วก็เจาะรูรอบๆท่อ พี วี ซี ครับ ระยะห่างของรูที่เจาะนะครับ ห่างกันประมาณ สิบ เซนติเมตรนะครับ จากนั้นนะครับก็พันผ้าตะข่ายรอบๆท่อ พี วี ซี นะครับ ใช้สายรัดหนวดกุ้งนะครับรัดผ้าตะข่ายให้แน่นนะครับ กับท่อ พี วี ซี ครับ การจัดทำระบบ AGS ให้กับต้นไม้ที่ปลูกไว้แล้วนะครับ ขุดหลุมนะครับหรือเจาะหลุมบริเวณปลายทรงพุ่มของต้นไม้นะครับจำนวน สามถึงสี่ หลุมนะครับหรือ มากกว่านั้นก็ได้นะครับความลึก เจ็ดสิบ เซนติเมตรนะครับ ความกว้างนะครับ ยี่สิบ เซนติเมตรหรือมากกว่านั้นก็ได้ครับ รองก้นหลุมด้วยหินเกล็ดนะครับหนาประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตรเพื่อขยายพื้นที่ซับน้ำให้กับต้นไม้นะครับ แล้วก็ ตั้งท่อ พี วี ซี ไว้ตรงกลางหลุมครับ ใส่หินเกล็ดรอบๆท่อ พี วี ซี นะครับ เพื่อ ทำหน้าที่ขยายพื้นที่ซับน้ำให้กับต้นไม้ครับ การให้น้ำนะครับใช้บัวรด น้ำหรือสาย น้ำหยดนะครับลดไปที่ท่อ พี วี ซี ครับ สำหรับระบบ AGS จากขวดพลาสติกนะครับวิธีการทำก็ง่ายมากเลยครับ นำขวดพลาสติกขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับมาตัดก้นขวดแล้วก็เจาะรูรอบๆครับก็สามารถใช้แทน ท่อ พี วี ซี ได้นะครับเหมาะสมกับพืชผักสวนครัวนะครับ แล้วก็การจัดทำระบบ AGS ให้กับต้นไม้กรณีต้นไม้ปลูกใหม่ครับ ขุดหลุมนะครับ ขนาดความกว้าง ห้าสิบเซนติเมตร ยาว ห้าสิบเซนติเมตร ลึก เจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับ จากนั้นก็รองก้นหลุมด้วยหินเกล็ดนะครับ หนาประมาณ ยี่สิบเซนติเมตรครับ เพื่อขยายพื้นที่ซับน้ำด้านล่างนะครับ ตั้งท่อ พี วี ซี ไว้ข้างหลุมนะครับ ใส่หินเกล็ดรอบๆท่อ พี วี ซี เพื่อขยายพื้นที่ซับน้ำให้กับต้นไม้นะครับ ใส่ดินปลูกหรือปุ๋ยชีวภาพนะครับ แล้วก็นำต้นไม้มาตั้งไว้ตรงกลางครับ กลบดินให้เรียบร้อยนะครับ ครับก็สามารถนำไปทำกันได้นะครับ ระบบ AGS การให้ปุ๋ยให้น้ำกับต้นไม้ครับ